ในปัจจุบันน้ำมันเป็นหนึ่งในวัตถุดิบสำหรับทำอาหารที่มักจะถูกพูดถึงอยู่บ่อยครั้ง เพราะอาหารจานโปรดของใครหลายหลายคนล้วนเป็นประเภททอดหรือผัดสำหรับนอกจากน้ำมันมะกอกที่ค่อนข้างเป็นที่รู้จักในฐานะน้ำมันเพื่อสุขภาพแล้ว หลายประเทศในแถบเอเชียเช่นอินเดียจีนญี่ปุ่นยังนิยมใช้น้ำมันรำข้าวในการประกอบอาหารเพื่อดูแลสุขภาพด้วย เนื่องจากในน้ำมันดังกล่าวมีสารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ซึ่งพบเฉพาะในน้ำมันรำข้าวเท่านั้น ในบทความนี้เราจึงขออาสาพาคุณไปรู้จักประโยชน์ของน้ำมันรำข้าว พร้อมทั้งแนะนำวิธีการเลือกน้ำมันรำข้าวที่มีหลากหลายยี่ห้อในท้องตลาด พร้อมคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารและเครื่องดื่มโดยเฉพาะ นอกจากนี้สำหรับคนที่ยังไม่มีไอเดียเกี่ยวกับน้ำมันยี่ห้อต่างๆก็หมดกังวลไปได้เลย เพราะเราได้รวบรวม สิบ อันดับน้ำมันรำข้าวที่น่าสนใจและสามารถหาซื้อได้ง่ายมาให้คุณได้เลือกสรรกันแล้วค่ะ ผลิตภัณฑ์แรกในรายการของเราคือน้ำมันรำข้าว Rice Bran Oil King สำหรับใครที่อยากทดลองใช้น้ำมันรำข้าวคิงราคาประหยัด เราขอแนะนำสูตรนี้ค่ะเพราะผลิตด้วยกรรมวิธีที่สะอาด ปลอดภัยและมีมาตรฐานนอกจากนี้คิงยังเป็นน้ำมันรำข้าวยี่ห้อแรกของไทยที่ได้รับตราสัญลักษณ์อาหารรักหัวใจอีกด้วย จึงมั่นใจได้ว่าจะไม่เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดให้กับคนที่คุณรักด้วยคุณสมบัติที่มีจุดเกิดควันสูง จึงสามารถใช้ประกอบอาหารได้อย่างหลากหลายอีกทั้งยังทำขนมอบผัดผักหรือไก่ทอดก็ครบจบในขวดนี้เลย ผลิตภัณฑ์ที่สองในรายการของเราคือ น้ำมันรำข้าว Jasmine Rice Bran Oil Jaikao ใครที่กำลังมองหาน้ำมันรำข้าวที่ผลิตจากพันธุ์ข้าวขึ้นชื่อของไทยอย่างข้าวหอมมะลิต้องยี่ห้อใจข้าวเลยค่ะ โดยน้ำมันรำข้าวสูตรนี้เป็นหนึ่งในสินค้าคุณภาพที่มีสารโอริซานอลสูงที่สุด ซึ่งมากกว่าน้ำมันรำข้าวสูตรข้าวนึ่งและข้าวเจ้าของแบรนด์เดียวกัน ด้วยการคัดเลือกข้าวหอมมะลิหน้าปีที่ปลูกทางภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนของไทยนำมาผ่านกระบวนการสกัดที่ทันสมัยและได้มาตรฐานทั้ง จี เอ็ม พี และ เอช เอ ซี ซี พี จึงทำให้ได้น้ำมันรำข้าวที่คุณภาพเยี่ยมส่งตรงถึงมือคุณค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือน้ำมันรำข้าว shortening น้ำมันรำข้าวคิงคิง ผู้ที่รักในการทำเบเกอรี่จะต้องปลื้มกับ shortening น้ำมันรำข้าวคิงสูตรนี้ เพราะผลิตจากน้ำมันรำข้าวแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยผ่านกรรมวิธีการผลิตจนได้มาเป็น shortening ที่มีเนื้อนิ่ม สีเหลืองอ่อนไร้กลิ่นเหม็นหืนและไม่มีคอเลสเตอรอล นอกจากนี้ยังใช้ทำไอศกรีมรวมถึงทำเบเกอรี่ได้หลากชนิดเช่นคุกกี้เค้กครีมแต่งหน้าเค้กพายเป็นต้นซึ่งให้เนื้อสัมผัสที่อร่อยและไม่มีกลิ่นของน้ำมัน อีกทั้งไม่เจือสีสังเคราะห์จึงเหมาะมากกับผู้รักสุขภาพผู้แพ้นมวัวมังสวิรัติและผู้รับประทานเจ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ น้ำมันรำข้าว Pure Rice Bran Oil Ricely อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ในเครือเดียวกับน้ำมันรำข้าวคิงที่หนุ่มสาวหน้าเด็กหลายคนแนะนำก็คือ น้ำมันรำข้าวไรซ์ลี่เนื่องจากมีปริมาณสารต้านอนุมูลอิสระอย่างโอริซานอลสูงมาก และมีสารไฟโตสเตอรอลที่ช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลเข้าสู่ร่างกายสูงถึง สองหมื่น พี พี เอ็ม จึงเป็นอาหารที่ช่วยชะลอพร้อมต่อต้านริ้วรอยและความหมองคล้ำ รวมถึงช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนในสตรีวัยทองได้ดีมาก ซึ่งเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะช่วยเติมเต็มคุณประโยชน์ให้ทุกๆเมนูโปรดของคุณเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือน้ำมันรำข้าว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หยกเอ็กซ์ตร้า หลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากับน้ำมันปาล์มและน้ำมันถั่วเหลืองยี่ห้อหยกกันดี ซึ่งนอกจากน้ำมันสองชนิดที่อยู่คู่ครัวไทยมานานแล้ว ทางแบรนด์ก็ยังมีน้ำมันเพื่อสุขภาพอย่างน้ำรำข้าวอีกด้วย แถมมีราคาไม่แพงเมื่อเทียบกับยี่ห้ออื่นที่ให้ปริมาณสารโอริซานอลเท่ากัน ซึ่งในน้ำมันนี้ยังอุดมไปด้วยโอเมก้า สาม หก เก้า ที่จะช่วยบำรุงเซลล์ต่างๆในร่างกายพร้อมทั้งลดไขมันที่ตับและลดความเสี่ยงโรคสมองเสื่อม เหมาะอย่างยิ่งที่จะเป็นตัวช่วยให้ทุกมื้อของคุณมีแต่อาหารที่มีประโยชน์ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือน้ำมันรำข้าว Rice Bran Oil Nature อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่มองหาน้ำมันรำข้าวราคาไม่ถึง หนึ่งร้อย บาท แต่ได้คุณภาพและปริมาณโอริซานอลมากกว่า แปดพัน พี พี เอ็ม ต้องยี่ห้อเนเจอร์ฝาเขียวสูตรนี้เลยค่ะซึ่งแน่นอนว่าปริมาณโอริซานอลขนาดนี้จะเป็นส่วนช่วยในการรักษาระดับน้ำตาลและคอเลสเตอรอลในร่างกายให้อยู่ในภาวะที่เหมาะสมได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังเป็นน้ำมันที่ไม่กลบกลิ่นอาหารและมีจุดเกิดควันสูง จึงใช้ทำอาหารได้ทุกประเภทตั้งแต่น้ำสลัดไปจนถึงอาหารที่ใช้ไฟแรง บอกเลยว่าคุ้มค่าสุดๆ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ น้ำมันรำข้าว Pure Rice Bran Oil TIP หากต้องใช้น้ำมันสำหรับทำอาหารควรเลือกน้ำมันที่ปราศจากไขมันทรานส์ด้วย อย่างน้ำมันรำข้าวจากยี่ห้อนี้ผ่านกระบวนการผลิตที่ใสสะอาด ไร้สารเจือปนและอุดมไปด้วยคุณประโยชน์มากมาย เช่นสารโอริซานอลไฟโตสเตอรอลและวิตามินอีโดยใช้ปรุงอาหารได้หลายเมนูรวมทั้งเมนูเบเกอรี่แสนอร่อยได้อีกด้วย พร้อมทั้งมีจุดเกิดควันสูงจึงสามารถทนความร้อนได้ดีเยี่ยม แถมยังให้รสชาติของอาหารออกมาอร่อย ไร้กลิ่นเหม็นหืนหรือมีกลิ่นของน้ำมันผสมกับอาหาร ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ น้ำมันรำข้าว Rice Bran Oil เอส ยู อาร์ ไอ เอ็น วาย หนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่กำลังมองหาน้ำมันรำข้าวมาตรฐานระดับสากลต้องยี่ห้อสุรินี่เลยค่ะ ซึ่งสกัดจากข้าวหอมมะลิพันธุ์ดีของไทยในทุ่งกุลาร้องไห้ที่ไม่ผ่านการตัดต่อพันธุกรรม ใช้นวดผ่อนคลายได้และมีจุดเกิดควันสูงถึง สองร้อยยี่สิบ องศาจึงสามารถใช้ประกอบอาหารได้หลากหลายประเภท รวมทั้งขนมเบเกอรี่ได้อีกด้วยอีกทั้งยังผ่านการรับรองมาตรฐาน จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี เอช เอ แอล แอล และ เค โอ เอส เอช อี อาร์ ข้อเสียคือส่วนใหญ่จะมีจำหน่ายทางออนไลน์ จึงทำให้หาซื้อยากจากช่องทางอื่นค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือน้ำมันรำข้าว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Rice Bran Oil Nature Forte ปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพออกมาจำหน่ายอยู่มากมาย ซึ่งน้ำมันรำข้าวก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่อยากจะแนะนำ เพราะใช้ปรุงอาหารได้ทุกชนิดและทำเบเกอรี่ได้อย่างอร่อย มีสารโอริซานอลสูงถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน พี พี เอ็ม พร้อมทั้งมีโอเมก้า สาม หก เก้า ที่ช่วยบำรุงเซลล์ต่างๆในร่างกายให้แข็งแรง นอกจากนี้ยังปราศจากกลิ่นมีรสชาติกลางๆที่ไม่รบกวนความอร่อยของอาหารจานโปรด อีกทั้งทนความร้อนสูงโดยไม่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นไหม้ แต่ข้อเสียคือสูตรนี้จะค่อนข้างหายากค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือน้ำมันรำข้าว Rice Bran Oil My Choice การเลือกซื้อน้ำมันปรุงอาหารที่ดีต้องเลือกที่ปราศจากคอเลสเตอรอล และมีกรดไขมันดีช่วยบำรุงร่างกาย ซึ่งยี่ห้อนี้น่าจะตอบโจทย์ให้กับผู้รักสุขภาพได้ดีทีเดียวค่ะ โดยน้ำมันรำข้าวนี้มีการใช้รำข้าวจากไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงทำให้ได้น้ำมันรำข้าวที่ใสบริสุทธิ์ เพราะมีสารต้านอนุมูลอิสระไม่มีคอเลสเตอรอลรวมถึงมีโอเมก้า สาม หก เก้า ช่วยบำรุงสุขภาพถึงแม้ว่าน้ำมันรำข้าวยี่ห้อนี้จะมีปริมาณสารโอริซานอลเพียงแค่ ห้าพัน พี พี เอ็ม แต่ก็ไม่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นไหม้และทนความร้อนได้ดีค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด